ผมทีนี้ช่วงท้ายข่าวเด่นประเด็นใต้นะครับ อย่างที่เราเกริ่นไปว่ามันมีประเด็นคำถามของชาวบ้านต่อโครงการหรือว่าการลงพื้นที่ของครม.
ครับ
ในครั้งนี้หลายเรื่องนะครับ เรามาสรุปกันบางคำถามสั้นๆในช่วงท้ายก็แล้วกันนะครับ
เอายกมาเป็นบางคำถามที่พี่น้องประชาชนอาจจะสงสัยนะครับว่า
ครับผม ครับ
มีโครงการแลนด์บริดจ์แล้วนี่นะจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างยกตัวอย่างสัก
ครับ
2-3 ข้อนะมาพูดคุยกันในรายการนะครับ
ครับผม
คุณกวินครับจะมีการสร้างโรงกลั่นน้ำมันหรือโรงแยกก๊าซหรือไม่ครับโครงการของเราเนี่ยโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ย
ครับ ครับสำหรับคำถามนี้นะครับต้องบอกว่าในโครงการนี้เนี่ยไม่มีอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับโรงกลั่นน้ำมันหรือว่าโรงงานแยกก๊าซเลยนะครับเพียงแต่ว่า
ครับผม ครับ
ในส่วนของการเดินเรือเนี่ยมันต้องมีน้ำมันมาเกี่ยวก็อาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่ทำเป็นท่าเรือบริการน้ำมันนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการและก็ผู้ลงทุนที่จะดำเนินการเองนะครับก็สบายใจหนึ่งเรื่องไปได้นะครับ
ไม่มีข้อกังวลและข้อนี้นะครับถัดมาครับคุณผู้ชมครับในอุตสาหกรรมที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมในนี้มีอุตสาหกรรมประเภทใดบ้างมันจะกระทบกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่อย่างไรครับคุณกวิน
ครับ ครับผมหลักๆเลยนะครับที่เน้นก็คือเป็นอุตสาหกรรมที่มีความต่อเนื่องให้กับประชาชนในพื้นที่ได้เพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับเช่นการแปรรูปยางปาล์มผลไม้อาหารทะเลก็คือหาได้ในท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าโครงการต่างๆเนี่ยหากจะดำเนินการก็จะมีการศึกษาและก็ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแน่นอนนะครับ
ครับ อ้าวยังมีข้อที่สนใจเขาบอกว่าเมื่อมีโครงการนี้แล้วจะช่วยร่นระยะเวลาในการขนส่งได้ขนาดไหนฮะเนี่ย
ครับ โอ้อันนี้จุดขายเลยนะครับเพราะว่าแลนด์บริดจ์ก็จะมีมาพร้อมทั้งท่าเรือ ทางรถไฟทางหลวงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะลดระยะเวลาการเดินทางถ้าเกิดว่าไปถึงช่องแคบมาลากา
ครับ ใช้เวลา
ลดเหลือ5วันเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหจริงๆ
ตรงนี้ก็ใช้งบประมาณอยู่ที่1ล้านล้านบาทนะครับ
แล้วก็ช่องแคบมะละกาตอนนี้นะครับมีทั้งอุบัติเหตุนะครับการจราจรค่อนข้างคับคั่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับอ้าวถัดมาครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับผม
มีโครงการนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการขนส่งน้ำมันนั้นน้ำมันรั่วไหลนี่มีปัญหานี้มีเกิดขึ้นทำไงดีฮะเนี่ย
ครับ หลายๆคนก็เป็นห่วงนะครับแต่อันนี้ยืนยันว่าเกี่ยวกับผลกระทบน้ำมันรั่วไหลคราบน้ำมันเนี่ยจะมีการศึกษาผลกระทบแน่นอนนะครับทั้งช่วงของการก่อสร้างและก็การดำเนินการนั่นเองนะครับ
ครับ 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 ครับอันนี้ก็มีการรองรับไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมเอาถัดมาครับเมื่อมีแลนด์บริดจ์แล้วเนี่ยสินค้าที่เข้าท่าเรือเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับคุณกวินครับ
ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับผมบอกอย่างนี้ว่าต้องมีความเกี่ยวเนื่องกับคนระนองชุมพรแน่นอนนะครับแต่ว่าหลักๆสินค้าที่มาจากทาง
ครับ
EEC ภาคกลางก็จะเข้ามาตรงนี้ทั้งหมดเรียกว่ามาจากทุกส่วนของประเทศเลยนะครับแล้วก็มีสินค้าเกษตรบ้านเรายางพาราปาล์มน้ำมัน ผักผลไม้ภาคใต้อยู่ตรงนี้แน่นอนแล้วก็ยังมีสินค้าที่ตอบสนองอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลให้ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางด้วยนะครับ
ครับผม
รวมถึงสินค้า AI และก็สินค้าผ่านแดนครับ
โอ้โหนี่เป็นสินค้าสมัยใหม่ทั้งนั้นเลยเมื่อกี้คุณกวินบอกว่า EEC ก็คือ
ครับ
Eastern Economic Corridor นั่นเองนะครับสัมพันธ์กันนะครับอ้าวยังมีอีกสักหนึ่งข้อ2ข้อก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
ออกแบบสร้างเส้นทางคำนึงถึงปัญหาน้ำท่วมขังบ้างไหมครับโครงการนี้
ครับผมอันนี้จะนึกถึงเวลาสมัยนี้ก็ทำบ้านจัดสรรนะชอบไปขวางทางน้ำแล้วก็เกิดน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าการดำเนินโครงการครั้งนี้เขาจะมีการออกแบบรายละเอียดชัดเจนแน่นอนเพื่อ ไม่ให้เกิดปัญหาขวางทางน้ำนั่นเองครับ
ครับผมถัดมาครับผลกระทบต่อพี่น้องชาวประมงเรื่องนี้เป็น
อืม
นะมีการได้ยื่นให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยเป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ครับ ครับหลักๆที่วางไว้แน่นอนนะครับว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของการสัญจรเพราะว่าประชาชนที่ใช้เรือก็ยังสามารถสัญจรลอดผ่านสะพานข้ามหรือว่าบริเวณร่องน้ำเดินเรือได้ตามปกตินะครับ
ครับผม
แล้วก็โครงการนี้ก็จะมีการจัดระบบควบคุมการเดินเรือเข้าออกเพื่อความปลอดภัยของการเดินเรือเข้าเทียบท่าแล้วก็มีการกำหนดพื้นที่ทำการประมงนอกเขตอย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยของกลุ่มประมงในพื้นที่ด้วยครับ
คุณผู้ชมจะเห็นในภาพที่เราขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับว่า
ครับ
เรือประมงเขาขึ้นเลยนะครับเรือแต่ละประเภทเนี่ยจะเข้าออกได้ยังไงคุณผู้ชมดูเลยครับแต่ละขนาดนี้เข้าออกได้สบายนะครับไม่
ครับ ใหญ่จนถึงเรือประมงเล็กๆเลยนะครับ
ครับผมได้หมดทุกขนาดเลยนะครับ
ครับผม
อ้าว เวลามีน้อยนะครับเรามาต่อกันต่อครับแล้วผู้ที่มีพื้นที่ที่ถูกโครงการพาดผ่านนี้เขาจะได้ชดเชยเยียวยายังไงบ้างครับคุณกวินครับ
<laughs> ครับ อืม ครับผมตรงนี้เขาจะมีการตั้งคณะกรรมการกลางเข้ามานะครับก็จะมาดูหมดแหละเรื่องของสาเหตุการเยียวยาหรือว่าพิสูจน์ด้วยว่ากลุ่มชุมชนตรงนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบมาจากสาเหตุของการดำเนินงานโครงการหรือเปล่าก็พูดง่ายๆว่ามีกรรมการกลางที่มีความน่าเชื่อถือเข้ามาพิสูจน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ
ครับ นี่เลยคือปัญหาสำคัญถัดมาครับคุณผู้ชมครับมีหลายหน่วยงานเข้ามาในพื้นที่พี่น้องประชาชนก็เลยงงและก็สับสนครับ
ครับ
<laughs> หน่วยงานไหนบ้างครับที่เข้ามาอยู่ในโครงการแลนด์บริดจ์แห่งนี้ครับ
ครับ ครับผมอ่ะมาดูเป็นข้อๆเลยนะครับ เริ่มจากแลนด์บริดจ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมนะครับ หน่วยงานหลักคือสนขหรือว่าชื่อเต็มเนี่ยก็เป็นเรื่องของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนั่นเองนะครับอันนี้เกี่ยวกับท่าเรือ2แห่ง2ฝั่งนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถนนก็คือกรมทางหลวง
ครับ
นะครับ แล้วก็ทางรถไฟก็จะเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทย
ครับ
ทุกโครงการก็จะมีการศึกษาจัดทำรายงานและก็ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ครับนี่คุณกวินศึกษามาอย่างละเอียดเลยครับคุณผู้ชมจริงๆยังมีอีกหลายข้อนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่เรานำมายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้รับฟังในวันนี้ให้พอได้เป็นน้ำจิ้มนะครับว่าโครงการมีทั้งดีทั้งเสียแต่ว่าท่านนายกเนี่ยท่านรับไปพิจารณาแล้วในขณะนี้
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ